กีฬาฟุตบอลอนุบาลครับ <coughs> อ่าเลี้ยงไปเลย เลี้ยงไปเลย วันนี้โตดูนะครับโอ้โห เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปสุภกร ประตูจับนะประตูจับนะจับจับอ่าวิ่งไปเตะเลยวิ่งเตะวิ่งเตะเลยวิ่งไปเตะ
โหมาเล่น โหมาเล่น
จับเลยวิ่งเตะเตะให้สูงๆนะ เข้าใจไหมเตะให้สูงๆนะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ยืนขึ้นสิ เออ เอาละส่งให้เพื่อนส่งเลยส่งส่งส่งเออไปเลยเลี้ยงไปเลย ครับเป็นประตูยืนตรงกลางนี่
เซตเข้าใจ
จับ อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สองศูนย์แล้วสองศูนย์แล้ว เอาสองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่ง ไป
ครับเป็นประตูเร็วๆนะอ่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ขึ้นไปจับเลยจับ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 
ไอ้ของเจ้าหมดดีลา
เฮ้ยอนุบาลสามมาช่วยสิมาช่วยสิ จ้าส่งเลยจ้ามองหน้าสุภกรที่ไหนส่งเลยเตะเตะส่งเตะส่งเลย โอ้น่าแต่ผมสุดยอด
ไป